อย่าทะเลาะกันกับนกอีเหว่าเลย ใครเรียกนกอีเหว่ามาแล้วทะเลาะกันนะ <laughs> โอ้อะไรเนี่ย ปล่อยนกอีเหว่าไปเถอะ ไม่มีกับข้าวกินจนขึ้นกระดูกแล้วโครงกระดูกขึ้นแล้วยังไปแกล้งน้องอีก <laughs> แล้วพวกทรมานสัตว์ชัดเจนโอ้ผม จะแจ้งกรมแรงงานสัตว์อย่างด่วนแซดบอยบอกเร็วเข้าเอาไปเลยเร็ว โอ้โหนี่คือ น้องเคชชับ มัสตาร์ดครับ <laughs> ราคาพอๆกะละมังนะทุกคนแซดบอยให้มาครับ โอ้ขอบคุณมากเลยนะโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับ
Ketchuruan Musturu.
ตอนนี้นะครับเรานะครับอยู่ใน Steal a Brainrot นะครับ ตี 1:51 นาทีนั่นเอง <laughs> ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยเรานะครับจะอัปเดตตอนตี 3ลูกพี่โอ้โห <laughs> ยังเหลืออีกตั้ง1ชั่วโมง9นาทีนะครับและตอนนี้เรากำลัง stream สดกันนะครับแล้วก็ทุกๆคนก็เข้ามาดูกันนะครับตอนนี้900คนเนาะนะเรา stream ไปด้วยแล้วก็อัดคลิปไปด้วยนะครับตอนนี้แซดบอยขอบคุณมากเลยครับนี่เปิดคลิปกับน้องแซดบอยแล้วก็เมื่อกี้แซมมี่มาแซมมี่มานี่หน่อยมารายงานตัวหน่อยอ่ะแซมมี่เดินมานี่แซมมี่ให้บ้านด้วย <laughs> โอ้โหอีซอกอ่ะหรือว่าอีศบ นิทานอีศบ <laughs> อีซอกเซโกล่า ขอบคุณมากเลยนะแซดบอย โอ้โหขอบคุณ FC มากๆเลยนะทุกๆคนเลยนะครับที่มาเล่นกันแล้วก็มาร่วมใน stream กันนะครับอ่ะประมาณนี้ทุกคนเราไปดูคลิปกันต่อดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีนะครับตอนตี 3เลยแล้วกันถ้ามีอะไรใหม่ๆนะและใช่ครับอะไรใหม่ๆนั่นก็คือไข่กูมิงไข่นะครับที่ประสบปัญหานะครับเราเนี่ยมีขนจุกแร้นะครับหรือว่ากลิ่นตัวเนี่ยการไปโรงเรียนเนี่ยผมเคยมีประสบการณ์นะครับเนื่องจากนะครับเราเนี่ยมีกลิ่นตัวนะครับการใช้ไข่กูมิงเนี่ยกลิ่นตัวหายเกลี้ยงเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะจุกแร้หรือว่าจะเป็นขนหน้าแข้งอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่บาด 100% นะครับแต่ว่าก่อนใช้เนี่ยควรจะดึงให้ตึงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไถนั่นเองนะฮะซึ่งเขาไม่บาดจริงๆแล้วก็ไข่ไก่เนี่ยที่เรียกได้ว่าเหมือนจะนุ่มนิ่มใช่ไหมก็ยังไม่แตกนะทุกคนนะ <laughs> เพราะฉะนั้นผมรับประกันได้เลยนะครับว่าปลอดภัย 1,000 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับและเพลงน่ารักไปไหนเนี่ย <laughs> และเหมาะนะครับกับคนที่รักสะอาดมากๆนะครับอย่างผมนะครับไม่ชอบเลยขนจุกุแลอะไรอย่างนี้นะครับโกนเกลี้ยงนะ <laughs> ปกติจะแบบหาวิธีอื่นแต่ว่านี่คือแบบโอ้โหมันว้าวมากทุกคนแบบราคาแบบหลักพันแต่ใช้ได้ตลอดกาล <laughs> นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและแน่นอนครับล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าไข่กูมี่เนี่ยเขาเปิดตัวมาใหม่ด้วยก็คือไข่ Cleanser นั่นเองซึ่งปกตินะครับผมเนี่ยก็ใช้ Cleanser เป็นประจำอยู่แล้วนะฮะมานานแล้วแล้วก็เพิ่งมาเปิดตัวของไข่ Cleanser นี้บอกได้เลยว่าไม่ต้องห่วงนะครับสั่งตั้งแต่เดือนแรก <laughs> ที่สินค้าก็เปิดตัวจนปัจจุบันนะครับทุกคนซึ่งบอกเลยว่าผมว้าวมากๆนะครับเปิดมาปุ๊บนี่คือหอมมากๆทุกคน pH เนี่ยต่ำมากๆนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการระคายเคืองนะทุกคนนะเรียกได้ว่าอ่อนโยนกับร่างกายมากๆนะครับสามารถทาเรียกได้ว่าซอกรับแล้วก็ซอกจุกแลได้นะครับอันนี้บอกเลยว่าหอมมากมากนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังมาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะมี2กลิ่นนะครับจะมี refreshing cool กับ relaxing warm นะครับก็คืออุ่นกับเย็นนั่นเองนะสีส้มนี่ก็จะแบบอุ่นนะครับส่วนสีฟ้านี่ก็จะเย็นเนี่ยผมชอบสีฟ้า <laughs> อาบน้ำอะไรเสร็จปุ๊บพร้อมหลับนี่ครับสบายตัวมากๆหรือว่าไปโรงเรียนเนี่ยก็อาจจะสีอุ่นก็ได้เดี๋ยวหลับกลางทาง <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับแต่ว่านะครับหอมมากๆทุกคนผมมั่นใจว่าหายแน่นอนกลิ่นตัวนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่แบบจะทำให้ทุกคนเนี่ยกลิ่นจุกแร้ไม่มีเลยนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปมันต่อแล้วก่อนจะไปอีกนิดนึงทุกคนเมื่อก่อนนะครับไข่กูมิ่งเนี่ยราคาแน่นอนว่า 1,999 นะครับตอนนี้เหลือ 1,491 นะครับไข่ cleanser ด้วยนะครับ250 บาทเหลือ 187 บาทนั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับช่วงนี้ของปลอมระบาดเยอะมากๆนะครับสำหรับไข่กูมิ่งทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อไข่กูมิ่งเนี่ยซื้อที่ใต้คลิปผมเท่านั้นนะทุกคนนะจะได้ไม่โดนหลอกนั่นเองโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนขอให้ทุกคนนะครับ enjoy กับการใช้ไข่กูมิ่งนะครับ see you ครับไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อประมาณนี้ไปครับ เอ้ามาเฉยทุกคนมาจริงครับตอนนี้ตาตี 2เลยนะครับอีกนาทีเดียว enjoy the fuel machine ขณะ is there นะครับในขณะที่เขายังมี <laughs> จะไป1ชั่วโมงทุกคน fuel which fuel นะครับอัปเดตนะครับตี 3ย้ำก่อนเลยนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือตี 1:59ก็คือตี 2เอาละสตาร์ทนะครับโอ้โหนี่ไงมาเลยครับ <laughs> ตี 2เลยครับแสดงว่าเฮ้ยอะไรอะมาแล้วเหรอ Brainrot Dealer Brainrot Dealer คืออะไรทุกคน เฮ้ยมาเลยครับตี 2เรียบร้อย คืออันเก่าเนี่ยเขากำลังจะไปนะครับวิดฟิวชนะครับอีกชั่วโมงหนึ่งซึ่งเขาก็ให้ lucky มาเมื่อกี้และอันนี้คือเข้าตี 2นะครับตี 3อัปเดตแสดงว่ามากิจกรรมเนี่ยมาก่อนอัปเดต1ชั่วโมงครับในสัปดาห์นี้นะครับโอเคมันแล้วแต่นะบางทีก็หลังอัปเดตนะฮะโย่นี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยเทพมาก
มิตี้ donate มา
อุ้ย
10 บาท
สปอนเซอร์โอ้โห
กรูมมิ่งซิ่งขนกระจายเหมือนฮีโร่บายฟันย่า
โอ้โหสปอนเซอร์คลิปเรานั่นเอง <laughs> เพิ่งพาไปดูสปอนเซอร์เมื่อกี้เป็นไงล่ะในไลฟ์สดนะครับ donate มาก็ยังเป็นสปอนเซอร์อยู่ โอ้โหไข่กูมิ่งนะครับของเขาดีจริงนะทุกคนนะลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนนะมีโปรอยู่นะครับ 11 11 นี้อ่ะพอแล้วพอแล้ว <laughs> เราโฆษณาพอแล้วอ่ะไปดูต่อนี่ครับตอนนี้ตี 2ก็นะมีประมาณนี้อยู่นี่ครับให้ตายเถอะ
ไข่กรูมมิ่งโกนสบายเหมือนชมวิวที่หนองคายแบบอารมณ์ดี
โอ้ โห <laughs> ชมวิวที่หนองคายโอ้โหอันนี้สปอนเซอร์ไม่รักตายเลยหรือไงเนี่ยเขาบอกว่า พ่อค้าพเนจรมาขายอ่ะเขาเรียกว่าหน้าอะไรหน้าม้าอุ้ยอะไรเนี่ยปืนใหม่ <laughs> laser gun ทุกคนเป็นยังไงเนี่ย laser gun เฮ้ย ทุกคนอันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ The Brainrot Dealer ครับ Cash Restock อีกแล้วมันคืออะไรทุกคน <laughs> ผมว่าเป็นอัปเดตหน้าแน่เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มาใช่ไหมหรือว่ามาแล้วทุกคนอ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้วตอนนี้ครับ เย้ทุกคนตี 3แล้ว โอ้ <laughs> ในที่สุด โอ้โหตี 3เลยครับ Brainrot Dealer มาเลยครับ โย อะไรเนี่ย ซื้อทุกคนซื้อ อะไรอะทำไมอะ Wait a few before trying to buy another brainrot ทำไมอะ6เนี่ย67 ล้านก็มีแล้วนี่ เอ๋ <laughs> คืออะไรทุกคนขายหมดแล้วเหรอโอ้โห ทุกคน 5,000 Robux โอ้ใครจะซื้อเนี่ย โอ้ตังหมดพอดีโอ้ รถปักกี้รถปักกี้ปักกี้มีรถโถส้วมสปาเกตตี้ด้วย <laughs> อะไรครับเนี่ยแล้วก็สุดท้ายนี่ครับตบท้ายด้วยไอศครีมนั่นเองนะครับ แล้วก็มีจักรยานด้วยครับ 2,000 Robux โอ้โห Welcome everyone welcome ครับทุกคน เฮ้ยเลิกตีกันเร็วเลิกตีกันเลิกตีกันเรามาพันธมิตรก่อนพี่ขอดูอันนี้ก่อนเอาละ It's fun time มันถึงเวลาสนุกแล้วเฮ้ย <laughs> เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยสามทางทุกคนนี่ครับโอ้โห โอ้โห สามทาง <laughs> สามทางของแท้ แล้วสามทางนี้เราเข้าไปสามทางได้เลยเหรอ หนึ่งไม่ได้สองไม่ได้สามไม่ได้ไม่ได้หมดเลยเฮ้ยเป็นสามทางจริงโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมันโอ้โหมันมีโอกาสมากขึ้น3 เท่านะเนี่ย โอ้ my god <laughs> เรื่องจริงปะเนี่ย โอ้โหทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยว้าว แสดงมีโอกาสได้มังกรมากขึ้น3 เท่าโอ้โหสวยครับอุ้ยชอบอ่ะชอบอันนี้อะครับ แล้วก็มี Brainrot Dealer นี่คือยังไงอะทุกคนทำไม อ๋อมันมา sell out หมดแล้วใช่ไหม คือถ้า sell out นี่คือเราซื้อไม่ได้แล้วหมดแล้วนั่นเอง นี่ครับอ๋อเข้าใจแล้ว โอ้หรอ นี่เรา sell out แล้วเหรอเนี่ย โทรเอามาขายอีกได้ไหมขออีกทีนึง รีใหม่อ๋อรีทุกๆครึ่งชั่วโมง <laughs> แสดงว่ามันจะมีคนกด auto click นะครับทุกคนเฮ้ยเอาดีๆและคือมันเชื่อมกันทั่วโลกไหมเนี่ย <laughs> ผมว่าเชื่อมกันทั่วโลกหน้านี้ โอ้โห สวยเลยไงฉันบอกว่าทุกคนเนี่ยจะ enjoy กับ brainrot dealer นะผมว่าทะเลาะกันมากกว่านะ <laughs> ไม่น่าจะ enjoy นะผมว่าโอ้โห enjoy ได้ไง dealer ต้องมาแย่งกันนั้นจริงๆนะเนี่ยเอาละพร้อมที่จะ restock หรือยังเอามาเลยครับพร้อมแล้วครับ restock ไม่งั้นแซมมี่จะซวยเอาเพราะมังกรจะเยอะเกินไป เกลือเน้นๆเลย มาเลยครับโรสปักกี้ 10,000 โรสปักกี้ หมดแล้ว <laughs> หมดภายใน1 วิอะไรเนี่ยอ๋อเราสู้กันอย่างนั้นเหรอ <laughs> ฟังดูน่าสนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้จริงด้วยครับ dealer เนี่ยครับมันคือการทะเลาะกันนั่นเอง <laughs> คือการแย่งกันนั่นเองทุกคนเข้าใจแล้วครับผมเข้าใจทุกอย่างแล้วตอนนี้ พี่อะไรนะ ไม่ทันอีกแล้วเหรอ อะไรกันเนี่ย เงินเราไม่พอหรือว่าอะไรเนี่ย <laughs> 200,000 ตัว หายไปภายในกี่วินาทีอะ ไม่ได้ครับ ผมไม่ได้เลยครับ เนี่ย เฮ้ยมันยังไม่หมดแต่ว่าเราซื้อไม่ได้อ๋อ เราซื้อทันครับทุกคนเราซื้อทันจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้ครับผมต้องสู้คนทั่วโลก <laughs> โอ้โห ผมว่ามันหมดภายใน1 วิจริงๆนะเนี่ย100,000 กว่าตัวเนี่ย ยังเหลืออยู่เนี่ย แต่กดไม่ได้400ตัวสุดท้าย ซื้อไม่ได้ครับเลยครับไม่ซื้อได้ไหมไม่มีใครซื้อได้เนาะ ใครซื้อได้บ้างทุกคนในคอมเมนต์ map ดี <laughs> map ดีเฮ้ย โรสอะไรนะ รถปักกี้ปักกี้ เฮ้ย รถโถส้วม มาทุกคนผม auto click แล้วถ้ามีอีกแล้วก็นะแกไม่รอดแน่ พร้อมละ โน <laughs> จะได้ไหม แล้วก็จะมีคนบอกว่าเกม <laughs> เกม noob ได้ครับบางคนได้แต่ผมไม่ได้เลยนะฮะ reserve ไปพียูของเรามัน error มา reserve อีกสักดูสิถ้าไม่ได้ก็ <laughs> GG ครับผม <laughs> อันนี้คือลอง reserve ดูนะครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่ต่อไปก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเสี่ยง reserve กันดีกว่า โอ้โหอีเวนต์3ทางก็หายครับทุกคน <laughs> หายหมดเลย หมดเกลี้ยงไม่ได้ครับ รีเซิร์ฟก็ไม่ได้ <laughs> เสียสถานะฟรีเปล่าๆเอามาสักตัวได้ไหม <laughs> ตัวคัพเค้กก็ได้อะคัพเค้กก็ได้อะผมไม่ต้องการอะไรเยอะพี่ผมขอแค่คัพเค้ก เท่านั้นเกมเริ่มอัปเดตหรือยังเรียบร้อยครับผมไปเซิร์ฟรวมก็ไม่ได้เห็นไหมผมว่าแล้วมันแล้วแต่ดวงทุกคนว่าเซิร์ฟคุณจะล่มหรือเปล่าอะไรเงี้ย I hope your guy นะครับจะได้ New Brainrot Dealer นะไม่ได้เลยสักตัวครับผม until we get the December นะครับจนกว่าเราจะได้ December อ๋อจะอยู่อันนี้ยาวเลย and Santa come Santa กำลังจะมา <laughs> เราอยู่กับอีเวนต์นี้อีก3สัปดาห์เหรอ I can't wait to Christmas it's gonna be so fun นะครับฉันรอไม่ได้แล้วที่จะมีจะคริสต์มาสเนี่ยเพราะมันน่าสนุกมากเลยนี่ตี 3เลยนะมีคนตาแข็งพันกว่าคนเลย <laughs> อันนี้คือแบบขั้นสุดเลย อุ้ยมาอีกแล้วมาแบบไม่ทันตั้งตัวอีกแล้ว ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จริงๆอ่ะมาให้โอ้โอ้ทุกคน500,000 500,000 no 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 อะไรนะนี่ <laughs> ไม่เห็นได้เลยโอ้มาแล้วเย้ <laughs> ในที่สุดสามทางก็กลับมาแล้วครับโอเคสวยงามมาครับทุกคนตอนนี้ลัคกี้เราเพิ่มยับเยินเลยครับ
Turbo 3000.
คูณ10มาเลยครับ <laughs> คูณ10บวก3ทาง มาสิครับ
XDDDD โดเนทมา 10 บาท
XD
เอาใหม่ครับ ผมได้ตัวแพงสุดติดเพชร
อ๋อ <laughs> XD เอาชื่อมาเลยครับผม <laughs> XD พี่ไม่ได้จะเอานะแต่ว่า พี่ขอแค่ไปดูเฉยๆ XD <laughs> ตอนนั้นแพงไป XD เอาชื่อตัวเองมาเลยอุ้ยเนี่ยทุกคนดูคูณ10ขอโทษนะถ้ามันแหลกไม่เป็นไรครับชิลครับชิลซามี่ชิลชิลโอ้ยดูทุกคนเฮ้ยมันออกมาเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย secret อีกตัวหนึ่งมาแล้วครับ โอ้โห
WWW OVOSO โดเนทมา 10 บาท
W O V O
ตามชื่อเลยครับ
โอ้โหนี่มีจริงเหรอ จัดไปเดี๋ยวตามไปนะน้องน้องน้องอีสปอร์ตเดี๋ยวเข้ามาเซิร์ฟพี่ก็ได้ เดี๋ยวพี่ add ไปเรียบร้อยเข้ามาเซิร์ฟโอ้นี่ไงมาแล้วเหรอ เฮ้ย มีจริงเหรอ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยมีจริงเหรอ
Fragrama and Chokrama.
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาไปถ่ายตรงสามแถว <laughs> การามาแองชาแกเดี๋ยวพี่เอาไปถ่ายตรงสามแถวไม่ต้องห่วงนี่ครับ ขั้นสุด โอ้โหของแท้ กดเล่นๆแล้วมาจริง What โอ้โหขออนุญาตถ่ายรูปเลย เอาเถอะมาผมไม่กดแล้ว <laughs> ผมไม่กดแล้วมันไม่ได้อะทุกคนไม่ได้ผมมาเชิญชมตัวที่เก่งสุดที่เรามีอยู่แล้วสิ <laughs> จะมาอะไรก็ช่างมันครับตอนนี้ <laughs> เราได้ตัวนี้เลยครับไม่ใช่นก ไม่ใช่นุบ <laughs> ทุกคนดู โอ้โห ของแท้ ขอบคุณน้อง e-sport <laughs> e-sport support ของแท้เลยครับ โอ้โห นี่มันตัวของจริงเลยทุกคนตัวระดับสูงสุดของแท้แบบไม่โม้อะ เอาเนี่ยรถปักกี้เมื่อกี้กูสาร้องนาน โอ้ยล้มอีก ไปหมดแล้วมั้งรถปักกี้ ไม่ได้ <laughs> ยังก็ไม่ได้เนี่ยอีสปอร์ตได้ยังไงเนี่ยลองกดดักรอครับโอเคมา โอเคผมจะกดโรสสปาเกตตี้ รอเลยหลับ <laughs> หลับนี่แหละได้หลับแน่นอน สักพักหลับแน่ถ้าแบบนี้โอ้โหแย่คนทั้งโลกโอ้ยเหลือจะเชื่อ <laughs> แต่น้องแกก็ได้ด้วยนะอย่างโหดอะ เฮ้ยโอ้เดี๋ยวผมดักถูก เฮ้ย <laughs> ดักถูกนะครับทุกคนผมดักด้วยอัตราการคลิกนะครับทุกคน1นะครับ1 millisec นะครับหรือว่าไม่ใช่1วิแต่เป็น 0.001 วินะครับอัตราคลิก ต่อ1วินี่คือแบบโห ไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้คาตาทุกคนผมเดาถูกว่าเขาจะเป็นสปาเกตตี้แมน ไม่มาครับ ไม่มีจริงๆใช่ไหมเดี๋ยวผมเผลอข้ามน้องไป เนี่ยทุกคนผมเดาถูกแล้ว โอ้โห ไม่เห็นได้เลยผมกดนิ้วได้ครับฮะกดนิ้วได้แล้วก็ไม่ได้เร็วด้วย แล้วก็คิดมัดครับโอ้โหน้องคนนี้ <laughs> กดใช้นิ้ว โอ้โหแล้วก็ไม่ได้กดเร็วครับได้เฉยเลยมันอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ล้วนๆครับดวงล้วนๆเลยครับอันนี้อ๋อพี่ลองกด9 Robux ทุกคนใช่ <laughs> เฮ้ยมาทุกคนผมลองใช้ Robux ให้ดูกันนะครับ ว่าถ้ากด Robux แล้วมันได้หรือเปล่า ไปเลยมา ไม่ไงไหนมา <laughs> หวานเจี๊ยบเลย <laughs> แซมมี่บอกหวานเจี๊ยบเลย ได้ Robux ฟรี9 Robux ครับผม <laughs> ผมเสียตังค์ไปแล้วนะครับตอนนี้ อ๋อได้อยู่ในบ้านทุกคนเนี่ยถ้าเป็น Robux คือเข้าบ้านมาเลย ได้แล้วติดแล้วครับแย่ในที่สุดเข้าล็อก โอ้โห1 คูณ 1 คูณ 1 หมดแล้ว <laughs> คีย์บอร์ดหมดแล้ว โอ้เศร้าเลย
1x1.
เราทำงานอย่างหนักนะครับ เพื่อคอนเทนต์ใน week ข้างหน้า สุดยอด โอเค
1x1 x1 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 1 x 1
รักทุกคนมากนะบ๊ายบายจบแล้วครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะฮะ
1 x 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 1.
<laughs> ถือว่าเดือดเลยครับ โอเค ตัวสูงสุดก็ได้ดูเรียบร้อยนี่ครับ แล้วก็3ทาง แล้วก็ทุกอีเวนต์ก็ดูหมดเรียบร้อยเนาะ ทุกคนจบ
1 x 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 1
แล้วนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี้ตบกันอีกแล้ว
1
<laughs> อย่าทะเลาะกัน เฮ้ย มันแค่1คูณ 1 ที่ถ้ามังกรมานี่คงจะฆ่ากันตาย
1 x 1 x 1 x 1.
<laughs> ตัวแดงไปละ <laughs> อะไรเนี่ย โอเคทุกคน เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ บ๊ายบายครับ see you ครับ